โจโฉเลี้ยงคนเก่ง ผู้มีสติปัญญา
สุภาษิตของชาติไทยเราที่กล่าวเอาไว้ว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ถือได้ว่าเป็นคำพูดที่เป็นอมตะ และใช้ได้กับทุกสถานการณ์ในการดำเนินชีวิต แม้ว่าสุภาษิตนี้จะไม่ได้เป็นสุภาษิตโบราณของชาวจีน แต่โจโฉ ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญามาก ก็คงจะรู้ดีว่า การที่เขาจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินจีนได้ เขาก็ต้องวางรากฐานแห่งการปกครองของตนให้ดีก่อน โดยเริ่มต้นจากการมีที่ปรึกษาและขุนพลที่ดี
หลังจากที่โจโฉแยกตัวออกมาจากคณะรัฐประหาร ซึ่งมีอุ้นเสื้อเป็นผู้นำแล้ว ทั้งฝ่ายตังต๊กก็ถูกทหารคู่ใจที่ชื่อว่าลิโป้ฆ่าตาย ต่อจากนั้นลิฉุย กุยกี รวมทั้งคณะพรรคคนอื่นๆ ซึ่งเป็นทหารคนสนิทของตังโต๊ะก็นำกำลังทหารเข้าไปในวังหลวง และทำการแก้แค้นแทนตังโต๊ะ จนกระทั่งลิฉุยและกุยกี สามารถสืบทอดอำนาจต่อจากตังโต๊ะได้สำเร็จ ส่วนลิโป้และอ้องอุ่นถูกลิฉุยและกุยกีฆ่าตาย แต่ลิโป้หนีออกไปจากเมืองได้ทันที เมื่อลิฉุยและกุยกีพร้อมด้วยคณะสามารถควบคุมความวุ่นวายต่างๆไว้ได้แล้ว อดีตลูกสมุนทั้งสองคนของตั๋งโต๊ะ ก็กระทำการหยาบช้าต่อพระเจ้าเฮียนเต้ต่อไป เช่นเดียวกับที่ตั๋งโต๊ะเคยทำ ส่วนโจโฉนั้นกลับมามีบทบาทในท้องเรื่องอีกครั้ง เมื่อเกิดมีกลุ่มคนตั้งตัวเป็นกบฏต่อแผ่นดินขึ้นชื่อว่า โจรโพกผ้าเหลือง กลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองเคยแสดงความกระด้างกระเดื่องต่ออำนาจรัฐมาแล้ว แต่ก็ถูกปราบปรามไปได้ จนกระทั่งเกิดการรวมตัวกันของสมาชิกโจรโพกผ้าเหลืองขึ้นมาอีกครั้งที่เมืองเซียงจิ๋ว
เมื่อมีผู้แจ้งข่าวเกี่ยวกับกองโจรกลุ่มนี้ไปยังพระเจ้าเฮียนเต้ ลิฉุยกับกุยกี ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามลำดับ จึงปรึกษากับบรรดาขุนนางทั้งปวงแล้ว มีความเห็นว่า ควรให้โจโฉ ซึ่งในตอนนี้อยู่ที่เมืองตงกุน ยกกองทัพไปปราบกองโจรโพกผ้าเหลืองที่เมืองเซียงจิ๋ว โดยให้เปาซิ่นเจ้าเมืองปากเป๋งนำกำลังทหารไปช่วยโจโฉรบด้วย ฝ่ายโจโฉเมื่อได้ทราบคำสั่ง ซึ่งถูกส่งมาในรูปแบบของหนังสือรับสั่งจากพระเจ้าเฮียนเต้ ก็ยกกองทัพไปที่เมืองเซียงจิ๋ว โดยมีการรวมกำลังกับเปาซิ่น แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ที่เปาซิ่นถูกสังหารในที่รบ เนื่องจากว่ากลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองนำกองทหารอีกกองหนึ่ง ตีตลบหลังกองทัพของเปาซิ่น
เมื่อเปาซิ่นตายแล้ว โจโฉก็ต้องต่อสู้ในศึกครั้งนี้เพียงลำพัง แต่ด้วยความที่กองทหารของโจโฉเป็นทหารที่มีฝีมือ และมีการจัดกระบวนทัพถูกต้องตามหลักการการรบ ส่วนฝ่ายโจรพวกผ้าเหลืองเป็นเพียงกองกำลังของชาวป่าชาวเขาที่ไม่ได้ฝึกฝนการรบที่ถูกต้อง ดังนั้นโจโฉจึงสามารถเอาชนะกองโจรพวกผ้าเหลืองกลุ่มนี้ได้ โดยโจรกลุ่มใดที่ไม่ยินยอมอ่อนน้อมให้กับพระราชอำนาจของพระเจ้าเฮียนเต้ โจโฉก็ใช้กำลังทหารเข้าต่อสู้จนกระทั่งได้รับชัยชนะ แต่กลุ่มไหนที่กลับใจ โจโฉก็ไว้ชีวิต และรับกลับเข้ามาเป็นทหารในกองทัพของตน
ดังนั้นแล้ว นอกจากโจโฉจะสามารถเอาชนะโจรโพกผ้าเหลืองกลุ่มนี้ได้แล้ว เขาก็ยังได้กำลังทหารเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ความสำเร็จของโจโฉในการปราบปรามโจรโพกผ้าเหลืองทำให้พระเจ้าเฮียนเต้ แต่งตั้งให้เขาเป็นขุนนางที่มีอำนาจมากที่สุดในบรรดาหัวเมืองตะวันออกของจีน พระเจ้าเฮียนเต้ตรัสว่า โจโฉครั้งนี้มีความชอบเป็นอันมาก ให้มีหนังสือไปตั้งให้โจโฉเป็นใหญ่กว่าหัวเมืองตะวันออกทั้งปวง ลิฉุยกุยกีนั้นหาทันคิดไม่ ก็ให้มีหนังสือตั้งโจโฉตามรับสั่งพระเจ้าเฮียนเต้
แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าเฮียนเต้ปรารถนาที่จะให้ใจโจโฉนำกองทัพเข้ามากำจัดลิฉุยกับกุยกี ดังนั้นพระองค์จึงทรงแต่งตั้งให้โจโฉมีอำนาจมากที่สุดในบรรดาหัวเมืองตะวันออก โดยที่ลิฉุยกุยกีเองก็ไม่ได้ล่วงรู้ถึงพระประสงค์นี้ของพระเจ้าเฮียนเต้ แต่โจโฉซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญามาก ประกอบกับเคยมีความคิดที่จะกำจัดตั๋งโต๊ะรวมทั้งพรรคพวกอยู่แล้ว จึงทราบในพระประสงค์ข้อนี้ของพระเจ้าเฮียนเต้เป็นอย่างดี แต่โจโฉก็เคยมีบทเรียนมาจากความล้มเหลวในการใช้กำลังคนจำนวนมาก เพื่อกอบกู้ราชบัลลังก์มาแล้ว ดังนั้นการกระทำการครั้งนี้ โจโฉจึงคิดที่จะใช้แต่กำลังทหารของตนเอง โดยในขั้นแรกโจโฉต้องรวบรวมผู้ที่มีสติปัญญามากมาไว้กับฝ่ายตนเสียก่อน
ถึงแม้โจโฉจะเป็นผู้ร้ายในสายตาของคนทั่วไป แต่โจโฉก็ไม่ใช่ผู้ร้ายที่ใช้แต่กำลัง หากเป็นผู้ร้ายที่ประกอบด้วยสติปัญญา โดยโจโฉรู้ดีว่าการที่จะช่วยเหลือพระเจ้าเฮียนเต้ และพาตัวเองก้าวขึ้นสู่อำนาจของตน จะต้องประกอบด้วยผู้ที่มีความรู้ความสามารถ โดยบุคคลที่โจโฉเชิญให้เข้ามาร่วมเป็นคณะที่ปรึกษาของเขามีดังนี้ เทียหยก ผู้มากด้วยสติปัญญาจากเมืองตงกุน กุยแกจากเมืองโฮลาย โดยที่ปรึกษาท่านนี้เป็นที่ปรึกษาซึ่งโจโฉรักมากที่สุด เล่าหัวผู้เป็นเชื้อสายของพระเจ้าฮั่นกองบู ลิเกียน บวนธง มอกาย
นอกจากโจโฉจะได้บุคคลทั้งหกคนนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นปราชญ์แห่งยุคมาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแล้ว โจโฉก็ยังได้เตียนอุยมาเป็นทหารเอกอีกด้วย โดยพละกำลังของเตียนอุยที่มีมากจนถึงขั้นตีเสือตายได้นั้น เป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้โจโฉชื่นชมในตัวของเตียนอุย โจโฉจึงตั้งให้เตียนอุยเป็นองครักษ์ของตน
เมื่อโจโฉมีบุคลากรที่มีความสามารถทั้งทางด้านบูและบุญแล้ว เขาก็สามารถกระทำการใหญ่ต่อไปได้ แต่กระนั้นก็ตาม แม้ว่าโจโฉจะสามารถจัดการเรื่องบุคลากรในการทำงานได้แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่โจโฉยังมีความกังวลอยู่ก็คือเรื่องของครอบครัว กล่าวคือในขณะที่โจโฉย้ายมาอยู่ที่เมืองกุนจิ๋วซึ่งเป็นหัวเมืองเอกทางด้านตะวันออกของประเทศจีน โจโกผู้เป็นบิดารวมทั้งบรรดาญาติคนอื่นๆของโจโฉยังคงอาศัยอยู่ที่เมืองตันหลิว ดังนั้นเพื่อให้ผู้เป็นพ่อและญาติญาติได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน และโจโฉเองก็จะได้ไม่ต้องกังวลถึงความปลอดภัยของผู้เป็นพ่อ โจโฉจึงให้คนไปเชิญโจโกและบรรดาญาติญาติมาอยู่ที่เมืองกุนจิ๋ว โดยที่โจโฉไม่ได้รู้เลยว่าคำสั่งเช่นนี้ของตนจะเป็นการฆ่าบิดาทางอ้อม กล่าวคือเมื่อโจโฉและญาติญาติของโจโฉเดินทางออกจากเมืองตันลิ้วแล้ว คณะเดินทางก็ต้องเดินทางผ่านเมืองซีจิ๋วซึ่งมีโตเกียมเป็นเจ้าเมือง ดังนั้นโตเกียมซึ่งมีความนิยมในตัวของโจโฉอยู่แล้ว จึงตัดสินใจเชิญโจโกเข้ามาพักในเมืองนานถึงสองวันสองคืน ต่อจากนั้นก็ได้ส่งนายทหารที่ชื่อว่าเตียวคี พร้อมด้วยกำลังทหารจำนวนหนึ่ง ให้ทำหน้าที่คุ้มกันโจโกในการเดินทางด้วย โดยที่โตเกียมไม่ได้ทราบเลยว่าเตียวคีผู้นี้เคยเป็นโจรโพกผ้าเหลืองมาก่อน และมีเพื่อนๆโจรหลายคนที่ต้องเสียชีวิตไป เพราะการปราบปรามของโจโฉ นอกจากนั้นทรัพย์สมบัติอันมหาศาลของโจโกที่ต้องใช้เกวียนบรรทุกมากถึง หนึ่งร้อย เล่ม ก็เป็นสิ่งจูงใจอย่างดีที่จะทำให้เตียวคีเกิดความโลภขึ้นมา ดังนั้นเมื่อคณะของโจโกเดินทางมาถึงตำบลวัดแห่หุย ซึ่งในขณะนั้นฝนกำลังตกหนัก เตียวคีก็นำกำลังลูกน้องของตนเข้าปล้นคณะของโจโก ซึ่งผลของการปล้นก็ทำให้โจโกและครอบครัวเสียชีวิตทั้งหมด แต่ก็มีผู้รอดชีวิตบางคน สามารถหลบหนีไปจนกระทั่งนำข่าวการเสียชีวิตของโจโกและครอบครัว ไปแจ้งแก่โจโฉได้
การเสียชีวิตของโจโกและญาติคนอื่นๆทำให้โจโฉเสียใจมาก เขาจึงตัดสินใจนำกองทัพไปโจมตีเมืองชีจิ๋ว โดยมีความมุ่งหมายที่จะฆ่าโตเกียมผู้เป็นเจ้าเมือง รวมทั้งอาณาประชาราษฎรทั้งหมด ฝ่ายโตเกียมเมื่อได้ทราบข่าวว่าโจโฉกำลังยกกองทัพมารบกับตน ก็สั่งการให้ทหารเตรียมพร้อมเอาไว้ โดยที่ภายในใจของโตเกียมนั้น ต้องการที่จะให้เหตุการณ์นี้จบสิ้นลงด้วยการเจรจามากกว่าการใช้คมอาวุธเข้าต่อสู้กัน
เรื่องราวสามก๊กในช่วงนี้ทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบขึ้นมาอย่างชัดเจน ระหว่างโจโฉและโตเกียม กล่าวคือ โจโฉมักจะรับแต่ผู้ที่เป็นนักปราชญ์หรือผู้มีสติปัญญาและฝีมือดีเข้าทำราชการกับตน ซึ่งหากโตเกียมมีความรอบคอบในการคัดเลือกทหารมากกว่านี้ โตเกียมก็คงจะไม่รับอดีตโจรโพกผ้าเหลืองดังเช่นเตียวคีเข้าทำงานในเมืองสีจิ๋ว ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว อดีตโจรโพกผ้าเหลืองนายนี้ก็นำภัยอันร้ายแรงเข้ามาสู่โตเกียม ด้วยข้อคิดเล็กๆ เช่นนี้ที่ซ่อนอยู่ในวรรณกรรมสามก๊ก ถึงแม้ว่าโจโฉจะมีทั้งนักปราชญ์และนักรบอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาแล้วก็ตาม แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่พ่อของโจโฉรวมทั้งสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ต้องมาจากไปอย่างกระทันหันเช่นนี้